ครับท่านต่อไปครับท่านสุนทรีใจสุดพัฒนาการจังหวัดมุกดาหารครับ และท่านสุดท้ายท่านนาถือมโนขันครับนักวิชาการสาธารณสุขครับผม
ครับก็ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำท่านผู้บริหาร ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านผู้ตรวจราชการกกตท่านผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ครับพี่น้อง ในทีมงานประชารัฐรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนจังหวัดมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่านครับ ในชั่วโมงต่อไปนี้นะครับก็คงจะเป็นภารกิจหน้าที่ของคณะวิทยากรระดับจังหวัดหรือครูกรนะครับที่ได้รับการร้องขอจากสำนักงานกกตจังหวัดให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะได้มาชี้แจงเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและเป็นคำถามเพิ่มเติมในระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็คงจะขอถือโอกาสนี้นะครับได้มีการแลกเปลี่ยนรู้กับทุกท่านนะครับ คือแปรของบ้านเรือนนะครับที่มีความสำคัญเช่นนั้น ก็ได้มีบทบัญญัติ และก็เป็นที่มารัฐธรรมนูญขึ้นนะครับเพื่อจะทำร่างรัฐธรรมนูญนะครับหมวดหนึ่งหมวดเฉพาะการเหมือนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งหากจำนวนท่านนับหน้านั้นก็เรียกผมจะขออนุญาตกราบเรียนท่านในตอนท้าย และที่สำคัญให้มีการกำหนดวันออกเสียงประชามติร่าง